กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน ว่าสิเป็นต่างประเทศหรือในประเทศ บ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่หมู่บ้านไผ่ล้อมเนาะ ก็มีไทบ้านเพิ่นแนะนำมาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มามียายคนหนึ่งน่ะ ลาวอยู่ผู้เดียว ก็คือมาอยู่กับลูกก็คือจั่งอยู่ผู้เดียวเนาะ เพราะว่าลูกเพิ่นน่ะบ่เต็ม เพิ่นว่าบ่เต็มร้อยเนาะ ก็เฮือนซานลาวก็สิเป็นแบบซี้เนาะพี่น้อง ก็คือสิขาดแคลนข้าวน้ำจำปากินคือเก่าแหละเนาะ คันสิว่าก็เรื่องราวแท้จริงจั่งใดบ่าวยาวก็ยังบ่ฮู้เนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้อง ไปหาแม่ตู้กันได้ว่าลาวชื่ออีหยังเนาะ สบายดีแม่ตู้ ยกมือขึ้นก่อนเด้อ โดย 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 ยับไปแน่ เฮาขึ้นไปก่อนบัดนี้ ขออนุญาตเด้อ โดย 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 เฮ็ดหยังกินนี่แม่
ต้มหน่อไม้ลูก
ต้มหน่อไม้ อ๋อ ผู้ใดไปหาหน่อไม้นี่
เออ แม่นี่แหละหา
อ๋อ อันนี้น้อยนี่มันยังไงนี่ เห็ดบ่นี่
หน่อ เออ เห็ด
โอ้ ไปหาอยู่ไสน่ะ
ดงนะลูก
ไปหาดง
เออ
อ๋อ
หาดงแม่
โอ้ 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 โล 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 เอามือลงก่อนเด้อ เด้อ
ฮะ
เอามือลงก่อนเด้อ เจ้า ขอโทษเนาะ อันแม่ตู้ชื่อหยัง
หวาน
แม่ตู้ชื่อหวานบ่
เออ
โอ้ อายุจักปีอะแม่ตู้
60
60 ปี โดย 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 โดย
60
60 ปีเนาะ แม่ตู้มีลูกจักคน
ลูกนั่นผู้หนึ่งนั่นอยู่ใต้พูนไปสู่เมีย สามคนลูก
ลูกสามคน
เออ
พ่อตู้ได้ใส่
พ่อตู้เสียแล้วลูกเอ้ย
เสียแต่หล่นนะบ่
เออ 10 กว่าปีแล้ว
อ๋อ
10 กว่าปีแล้ว พ่อตู้
อันไผจะอยู่นำแม่ตู้ตอนนี้จักคนเดี๋ยวนี้
ผู้เดียวนั่นแหละ ผู้เบาช่อนชะเง้อข่อยหั้นแหล้วอยู่นำแม่
สะเง้อ
ลูกสาว
สะเง้อ
เออ หักเป็นชะเง้อชะเงิบแล้ว คนบ่เต็มร้อย
แบบใดแม่ แบบใด อยากหัวก็หัว อยากไห้ก็ไห้บ่ คือแบบใด
บ่
แบบใดเนาะ
บ่ได้หัวบ่ได้ไห้แล้ว หากคนบ่ได้เต็มร้อยปานใดนี่แหละ
เป็นลักษณะใดเนาะแม่ หลงๆ ลืมๆ บ่ คือจั่งใด
บ่ได้ลืมแล้ว ทางเถื่อหมู่หยอกก็หัวไป
แต่คือว่าแม่คือว่าบ่เต็มเนาะ บ่ให้เฮาฟังแหน่นะ แบบอาการ
บ่เต็มแหละ บ่ได้เต็มแหละ คนบ่ได้เต็มร้อยก็ได้
อาการของเพิ่นนะแม่
เออ บ่อยากเต็มร้อยปานใดนี่แหละ มันก็แง่ๆ ลางเถื่อ หาว่างัว มันก็บ่งัว อ๋อ ยังก็บ่ยัง หากินแล้วก็หาบัดมันอยากหามันหา บัดมันบ่หาแล้วก็อย่า ว่าซั่น
อ๋อ บ่แม่นขี้คร้านตัวเนาะ
เออ บ่แม่นขี้คร้าน บัดอยากหาแล้วหา บัดบ่หาแล้วก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแลแม่ก็ได้
อ๋อ แต่ว่าบ่เต็มติ จักปีแล้วเพิ่นน่ะ
25 ปี
25 ปี อ๋อ
ลูกหลานของแม่นี่แหละ
เป็นตั้งแต่น้อยบ่
เออ
โอ้ อันสอบยังนี่แม่
ชอบงิ้ว
สอบงิ้ว
เออ ก็ชอบงิ้ว
โดย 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 โดย
งิ้ว
แต่เพิ่นมานอนนำคุมื้ออยู่บ่
นอนนี่นะ นอนอยู่นำละบ่าวผู้ นาละบ่าว
นาละบ่าว
เออ
แม่ตู้แล้วจะมีนาจักไฮ่
บ่มีนี่แหละบ่มีไฮ่นี่นะ
บ่มีจักไฮ่เลยนี่
ไปช่อยกิน แม่นี่ช่อย หาช่อยกินลูกเอ้ยบ่มี
อ๋อ โดย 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 โดย
แม่หาช่อยกิน
อ๋อ เจ้า เจ้า
หา
บ่มีแต่อันมูลพ่อมูลแม่พุ้นบ่
มูลพ่อมูลแม่นั่นก็มันบ่หลาย ก็ยังบ่ได้ปันกัน มูลพ่อมูลแม่น่ะ หลายเอื้อยหลายน้อง
อ๋อ ไผใส่เฮ็ดน่ะแม่
น้องเฮ็ด
แม่ตู้มีลูกจัก มีพี่น้องจักคน
สองคนนี่แหละ ผู้หนึ่งก็อยู่ลำบอง ผู้หนึ่งก็อยู่ในบ้าน ผู้เพื่อนทางนอก ผู้ก็นาบ่หลายแล้วเขาก็บ่กุ้มกิน
โอ้
นาบ่หลายเด้ 9 ไฮ่ 10 ไฮ่
อันที่ลูกแม่ตู้ไปอยู่นำน่ะ พี่น้องทางไหนเนาะ บ้านละบ่าวนะ
เออ น้องคอย
อ๋อ
น้องคอย
ลูกเอื้อยลูกน้องกันเนาะ โดย โดย โดย
ไปอยู่นำน้อง
บ่มีไฮ่มีนาแต่ไปหากินได้แม่ข้าวน้ำนะ
หาขอกินนำบ้านนำเมืองนี่แหละลูกเอ้ย
อ๋อ
ขอกินไปนี่แหละ
ได้อยู่บ่
เออ เขาก็ให้อยู่ เขาก็เอาติบข้าว ติบข้าวน้องเฮ็ดหั่นแหละ แล้วก็เอาไปหาแลกหาหานี่แหละ มาก็ปันกันกับน้อง
โอ้
ปันกันกับน้อง น้องเฮ็ดนี่แหละ น้องก็ได้
น้องอยู่ไส
อยู่ในบ้านนี่แหละ
เพิ่นสานกระต่ากันหยังบ่
สานติบข้าวแล้วมันให้เอื้อยเอาไปแลก
โอ้ เอื้อยก็เอาไป ว่าไง ซอยอันแม่ตู้หากิน
เออ
แบบบ่อยากไปขอซื่อๆ
เออ
หาแนวไปแลกให้
เออ อ๋อ น้องเอาติบข้าวให้
อ๋อ โดย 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 โดย
เขาก็หากินแต่เขา เอื้อยก็หากินแต่เอื้อย
โอ้ จ้า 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 อันโทษเด้อแม่ตู้ อันตาเจ้าเป็นหยัง
ตานี่ก็เจ็บ ปะดง
เป็นหยังแม่
ปะดง คัน คันละสีแล้วก็เจ็บ
ปะหลง
ปะดง
เคยซื้อยากินบ่
ซื้อ
บ่เซา
ซื้อกะไข้แด่ละมื้อสองมื้อแล้วกะคันขึ้นอีก แล้วก็เจ็บอีก
ยาเบิดบ่ คือจังใด
เออ หมดแล้ว
คำได้กินนี่ไข้แน่บ่
คำกินแล้วก็ไข้แน่
อ๋อ
คำกินน่ะ นี่
เท่าไหร่อะแม่อันยานะ
เฮาไปซื้อกะชุม 5,000 ชุม 2,000 เฮาซื้อซำเฮามีเงิน บาดเฮาบ่มีเงินแล้วก็บ่ได้กินยาก็ได้ เฮาบ่มีเงินเด้
น้ำตาไหลตลอดแล้วนี่เนาะ
เออ ไหล ไหลตลอดน้ำตา
เป็นมาจักปีแล้วนี่แม่
โอ้ย หลายปีแล้วลูกเอ้ย เป็นหลายปี
โดย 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 โดย
หลายปีแล้ว
มาเจ็บตานี่เนาะ
เออ พี่น้อง ตาก็เจ็บ
เป็นแล้ว
บ่แล้วบัดเฮาคันแล้วเฮาสี สีแล้วบัดนี้มันก็เจ็บ
อ๋อ
เฮาอะ แม่ว่านี่ว่า ปะดง ปะดงคันเนาะ บัดเฮาสีแล้วก็บัดนี้ก็เซาเจ็บ
โอ้
แม่ก็ซักยาวังหนึ่งนี่ก็ซักยา ไปซักโควิดโคเวิดนี่ยังบ่ทันครบนั่นนี่
โอ้
บัดหน้าเดือน 10 นี่ก็ซักอีกแล้วนี่ ถึงขวบซักอีกนี่ เท่าใด
คันว่าได้กินน่ะไคแน่ติแม่
เออ คันได้กินแล้วก็
คันว่ายาเบิดแล้วแม่นเจ็บเลยแม่นบ่
มันเจ็บ
อ๋อ
คำยาหมดแล้วก็เจ็บ คำเฮากินแล้วก็สองสามมื้อแล้วก็ เออ ไคแน่
ใช้อันยานะแม่
หมด กินหมดแหละ
เบิดเลยแม่นบ่
เออ อ๋อ คำบ่ไปซื้อพุ้นละคำเฒ่าพุ้น
อ๋อ เฮาก็อยากเห็นตัวอย่างนะแม่ เฮาอยากเห็น
กินหมดแล้วยา
ว่าเป็น
หมดแล้ว
เม็ดแบบใดเนาะ เทื่อ
หมดแล้วจัก โอ้ย คำเว้าแล้วแม่ก็สิเว้าให้ก็บ่เป็น บ่เป็นสิเว้าว่ายาแนวนั้นแนวนี้ บ่เป็นเว้าแม่ก็
โอ้
บ่จักฮอดยานะ เขา เฮาอะใช้ยาประดงเลย ผู้ขายยานั่นแพทย์หมอเขาละเอาให้
จ้า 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 จ้า
แม่น คนบ่จักยาจักยม เขาว่ายาประดงมีบ่แพทย์ เออ
แม่ไปหาเองบ่ อันน้ำมูกน้ำไม้ ไปหาอยู่หากิน
เออ หา คำลูกบ่ได้ไปแล้วก็แม่ไป
คือไปได้แม่
เออ ได้อยู่
ไกลบ่
ฮะ
ไกลบ่แม่ไปหา
บ่ ก็นำมื้อนี้แหละ ห้องมันนี่ ห้วย ไปใกล้ๆ นี่แหละ คำสิไปไกลเลยก็ไปบ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ เนาะ
เออ บ่ฮอดแล้ว
ยังดียังมีหม่องใกล้ๆ ให้ไปหา
เออ นี่บัดไปหาอยู่ดอก นำใกล้ๆ ก็เคย
โอ้ โดย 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 โดย
หานำมื้อนี้ นำบ้านเฮาเนี่ย นำห้วยนำฮ่องมื้อนี้แหละ
ใช้จะข้าวสารสิมามื้อแลงนะ
นี่เด้นี่
เอาไผเอามาให้นะแม่ก็ได้
ไปขอ
อ๋อ ขอใช้แม่ก็ได้หลายแท้
ขึ้นพุ้นแหละ ไปแถวอันลาวเทิงพุ้นแหละ เอาติบข้าวติบแกงไปหาขอ
เขตใดแม่ เขตใด
เอ้ย บ้านหนองเป็ด หนองกะลอง ไปพุ้นละ
โดย
เอาไปขอพุ้นแหละ
โอ้
เขาก็ให้
จักติ๊บนะแม่ อันนั้นนะ จักติ๊บนะ มีจักหน่วยนะ ที่อันได้ข้าวซำนี้นะแม่ ที่พี่ขอได้ซำนี้อะ
โอ้ย ห้า หก เจ็ดหน่วยพุ้นแหละเนาะ
อ๋อ เขาหา หน่วยใหญ่บ่
หน่วยใหญ่ หน่วยน้อยหั่นเด้ เด้ อาแม่นใช้เองแน่ได้ลูกเอ้ยนะ
โอ้
แม่นใช้เองแน่
แต่น้องเนาะเป็นคนสานนะแม่นบ่
เออ
โอ้ โดย โดย น้องเป็นคนสานแล้วก็มาให้เอื้อยหาอยู่หากินเนาะ บ่อยากให้ไปขอนำเพิ่นซื่อๆ คันสิว่าง่ายๆ ก็
มันเขาก็บ่มีคือกัน
อ๋อ
เขาก็ได้บ่มี
น้องก็ได้สานแบบติบข้าว ได้หาข้าวกินคือกันบ่
เออ อ๋อ หาข้าวกินคือกัน
แต่เพิ่นยังมีอาชีพแบบสานติบข้าวเป็นเนาะ
เออ เพิ่นยังบ่มี
บัดแม่บ่เป็นบัดนี้
แม่บัดบ่เป็นแล้ว บัดลูกก็บ่เป็นสานแน่
โอ้ โดย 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 โอ้ มีผือมีหยังตัวนี้เนาะแม่ อัน
เออ ผือไปเอาแต่หันพุ้นแหละ ยังบ่ได้
ตำสากบ่
ตำก็บ่เป็นนะ ให้หมู่ตำ
ไผจะตำนี่แม่ นี่
ฮะ นี่ อันนี้นะ
โดย โดย
ให้เขาตำให้แล้วก็ปันกันกับเขา
โอ้ ผือเจ้าของแล้วให้เพิ่นตำให้ แต่ให้สาดเพิ่นบัดนี้
เออ ปันกัน เพิ่นผือเชือกเด้
แล้วก็ไปแลกข้าวกันบ่นี่กะ
เออ
อ๋อ
ยังเอาเมียนปูเองก็ห้าผืนหกผืนนี่แหละเมียนปู
แต่ก็ยังดีเนาะที่แม่แบบยังแบบบ่ได้ไปขอซื่อๆ เนาะ
เออ
โอ้ ดีๆๆๆ แม่ เก่งเก่งเก่ง
โอ้ แต่หันพู้นแล้ว
แม่ว่าอายุจักปีแล้วนะ
60
แม่นบ่แม่
จังว่าเฒ่าช่ำนี้แหละ แม่ก็ว่า แม่นี่ก็บ่ได้คุ้นจักปานใดแล้ว อายุตัวเองก็เว้าเดาไปนี่แหละ 60
อ่ะ โดย โดย
เดาไปนี่แหละลูกนี่
แม่หยังนะ ลืมเลย
ฮะ
แม่หยังนะ
แม่หวาน
แม่หวาน
เออ
โอ้ โดย โดย โดย
เดาไปนี่แหละ
มุ้ง อ๋อ มุ้งแม่คือกางแบบที่กางเกาะเอาทั้งหัวบ่
เออ ของเฮ็ดนอนลงไปพุ่นนี่
โอ้
เฮ็ดนอนลงหัวเกาะไปเช่นละเกาะใช่
แล้วลูกมานอนน่ะ มานอนอยู่หม่องใดลูกน่ะ
ลูก คำลูกมา ลูกนอนอยู่หน้าห้อง อ๋อ แม่ก็ยับมานี่
อ๋อ โดย โดย โดย
คำลูกมา
โอ้ยเนาะ ผู้เฒ่า เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามอยู่บ่ ลูกอันสองคนที่มีครอบครัวน่ะ
บ่
บ่ได้มาเลย
เพิ่นเป็นครอบเป็นครัวแล้ว
จักปีแล้วนะแม่ไปนะ
ปีแล้วนี่มา ปีนี้ม่อมปียังบ่เห็นมาใกล้แม่
อ๋อ
บ่เห็นมาใกล้แม่
อ๋อ โดย โดย โดย
ปีแล้วนี่หันมา ปีแล้วนี่ ปีนี้ยังบ่เห็นมาใกล้แม่สักเทื่อ
ดินได้แม่ ดินที่อยู่นี่เด้ของไผ
ของพ่อของแม่
เอาก็ของแม่ล่ะเนาะ มูลพ่อมูลแม่เนาะ
มูลพ่อมูล
ก็เป็นของแม่คือเก่าน่ะเนาะ อ๋อ ก็ยังดินเจ้าของอยู่
เออ ยังดินเจ้าของยังอยู่ ดินพ่อดินแม่แหละ
โอ้ แต่นานี่บ่พอกิน
บ่ นาน้อย
แล้วก็น้องเฮ็ดเลย
เออ ป้าให้น้องเฮ็ด แม่นี่ก็ไปหาซอยกิน
โอ้ ลูกเอ้ย โดย โดย โดย
เออ หาซอยก็บ่อยากวนเอื้อยวนน้อง นาบ่หลาย
อ๋อ
นาบ่หลายเด้
จ้า จ้า
เออ นาพ่อนาแม่หาบ่หลายเนาะ
อ๋อ เนาะ
ซอยกิน
พี่น้อง ติบข้าวแล้วนะ แล้วอันนี้ก็งิ้วแล้วพี่น้อง บ่แม่นคือ บ่แม่นสอบข้าวแล้วเด้อ
งิ้ว
โดย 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 เนาะ เราก็อยู่ผู้เดียว กับถ้าอยู่ผู้เดียวแล้ว มื้อมามื้อบ่ บ่ลูกนะ
เออ มื้อมันมา มา มื้อมันขี้คร้านออกไปเมือละบ่าวแล้วก็มาอยู่นำแม่
เฮือนนี่เป็นเฮือนมูลเฮือนหยังบ่
บ่ เฮือนอัน
แต่ผัวบ่
เขา เออ เฮือนแต่ผัว
แต่ผัวอันปลูกให้เนาะ
เออ แต่ผัวปลูกให้เฮือน
แล้วเพิ่นจากไปแล้ว
เออ ก็ แล้วเพิ่นก็จากไป
เจ็บเสพอยู่เลย บ่มีไผแบบ
เออ
สานต่อเนาะ
บ่อะไร บ่มีแล้วลูกก็ โอ้ย คำว่าแล้วก็เขาก็เป็นหยังแหละ
สิว่าจังใดติแม่
เออ จักสิว่าจังใดละ
คำสิว่าปะถิ่มก็คือจัง
เออ
คำว่าปะบ่ถิ่มก็คือเห็นนะเนาะ
เออ
ก็จังใดก็ขาดแคลนเนาะพี่น้อง เออ เราก็สิว่าคำว่าเว้าว่าลูกปะถิ่มก็คือสิโพดนะ
เออ คำว่าสิปะลูกปะเต้า
ว่าบ่ได้ปะก็คือจังปะอยู่
เออ
ถามลาวเว้านะ ว่าเพิ่นว่าลูกเต้าบ่ได้ปะ ก็คือจั่งบ่มาเยี่ยมมายามแม่แน่นะ
บ่ได้มาแต่ปีนี้แหละลูกเอ้ย อ๋อ ปีแล้วนี่ก็มา ปีซืนนี่ก็มา ปีนี้นั่น คือว่าแลโควิดเนาะลูก
โดย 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 โดย
โควิดแหละ
ก็ยังก็ลำบากเนาะ
เขตบ้านเขานั่นปัดบ่ให้ผ่านมาทางใดแล้วก็เลยบ่ได้มา
อ๋อ อยู่ไสนะแม่ อันเฮาลืมนะ เจ้าว่านะ
ชื่อหวาน
อันลูกอะนะ อันลูกแม่นะอยู่ไสนะ ที่เอาไปเอาเมียนะ
บ้านโชคแพงใต้พุ้น
ใต้พุ้นบ่ โอ้ ไกลเนาะ
เออ บ้านโชคแพง ไกล ได้ทางลง
ไกล ไกล
ปากเซพุ้นแหละลูกเอ้ย
โอ้ โดย โดย โดย
ทางลงปากเซพุ้นแหละ
จ้า จ้า
บักนั่นไคแด่ บัดเต็มแน่
โอ้ ผู้เต็มน่ะบ่ได้อยู่นำเนาะ
เต็มแน่บักน่ะ ลูก
อันผู้บ่เต็ม ผู้บ่เต็มนี่
มันบ่ได้ไปทาง
ลาวก็ยังบ่ได้เคยมีลูกมีเมียจักเทื่อแม่นบ่
บ่นะ บ่ทันได้ลูกได้เมียดอก
ไทบ้านก็ฮู้เนาะว่า
เออ
เพิ่นบ่เต็มปานใดก็เลยบ่มีไผเอาเนาะ
เออ
อ๋อ โดย โดย โดย
บางนั่นปัดไคแด่ มันยังว่าได้เมียก็ว่าเต็มแน่นั่น มันปัดได้เมีย อ๋อ อันนี้ปัดบ่ได้ ลูกเอ้ย
โดย โอเค ซั่นนะแม่ตู้ มื้อนี้นะเฮามาสัมภาษณ์เบิ่งแม่ตู้เนาะ
เออ
เป็นจั่งใดก็เพิ่นให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งเนาะ ท่านใจบุญเพิ่นเบิ่ง ถ้าสงสารแม่ตู้ก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวมาได้ล่ะเนาะ แต่มื้อนี้แต่เฮาอาจสิให้แม่ตู้ไว้ซื้อยากินเด้อ
โดย
ตาเจ้านะ
โดย
เป็นตาเจ็บซ้ำ
เออ
น้ำตาไหลออกตลอดเนาะ
โดย
แล้วก็เพราะว่าข้าวเราก็ยังพอได้กินอยู่ก็ซื้อยาเด้อ อย่ามาเจ็บตาเนาะแม่เนาะ
สาธุลูกเอ้ย โดย
โดย โดย ซื้อจัก 50,000 เนาะ จ้า จ้า
จ้า
เดี๋ยวเด้อแม่
เออ
บ่แม่นเงินของเฮาเนาะ
เออ
เงินนี่เป็นเงินของแม่
เออ
เมษากับพ่อหลวนเด้อ ที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศนะ แม่ก็ โดย ขอบบุญขอบคุณอวยพรให้เพิ่นคือแม่เว้าว่าหั่นเนาะ
โดย โดย
แม่ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนะ
สาธุ สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงนี่แล้ว สาธุ
จ้า จ้า สาธุเนาะ โดย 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 โอเค กลับมาในวันนี้ตู้ เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อ บัดนี้มื้อหน้า หลังเฮาสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ จ้า สบายดีแม่ สบายดี จ้า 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 อยู่ดีมีแฮงเนาะ
อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเอ้ย
จ้า จ้า จ้า
โดย
ก็โอเคเนาะพี่น้อง ก็ตามที่ลาวบอกลาวเว้าลาวว่ามาให้บ่าวยาวฟัง ก็คือลาวมีลูกสามคนเนาะ อีกผู้หนึ่งก็ปะปั้มเปอๆเนาะ ว่าสิเต็มก็บ่เต็ม ว่าสิเป็น ว่าสิพึ่งพาอาศัยได้ก็บ่พอสิได้เนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนั้นแหละ ที่ตามแม่ตู้ลาวเว้าเนาะ คือน่าสงสารอยู่สำหรับลาวก็เลย ก็คือลาวก็เจ็บตา ตาเป็นปะหลง ลาวบอก ถ้าได้ซื้อยากินก็บ่แพงดอกพี่น้อง อันชุด 5,000 2,000 ลาวบอก ชุด 1,000 2,000 กีบเนาะ บ่แม่น 2,000 3,000 บาทเนาะ ก็ถ้าอยากติดต่อช่วยเหลือลาวก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวได้เนาะ ทางเฟซทางไลน์คือเก่า อาชีพของลาวก็ มีผือพี่น้อง ลาวก็มีผือแบบ แต่มาแล้วก็ตำบ่เป็น แล้วก็ให้ไทบ้านหรือว่าคนใกล้เฮือนกันน่ะตำ แล้วก็ปันกัน บัดนี้ก็เอาสาดไปแลกข้าว ติบข้าวก็สิเป็นทางน้องเนาะ น้องก็อึดยากคือกัน บ่มีข้าวน้ำจำปากินคือกันนะพี่น้อง ก็ได้สานติบข้าวนี้มาให้เอื้อย เพราะว่าบ่อยากให้เอื้อยนี่ไปขอเอาซื่อๆ เนาะ ก็คือสิได้เป็นการบ่น่าเกลียดเนาะ เพราะว่าลาวก็สานติบข้าวติบน้ำเป็น ก็ได้เอาติบข้าวไปแลกเอาข้าวเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เรื่องราวของลาวนะ ก็ดินดอนก็ของลาวอยู่พี่น้อง เฮือนลาวก็คือเห็นน่ะเนาะ แต่เศษลงได้ ก็โอเคเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวยาวก็สิต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ 4 โมง 5 โมงแล้วเนาะ โอเคเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ต้องกราบว่าสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สู่คนเนาะ